Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับผมกับบุมนะคะ อยู่ใน recap เพลง G O V ของ NICECNX กับ MUSIC OC นะคะ G O V ก็คือแปลว่าเป็นสภาเมืองใช่ไหมเรื่องราวนะคะ เป็นเพลงใหม่ เป็นเนื้อเรื่องตอนที่ก่อตั้งสภา What City ยุคแรก ๆ เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ ก็คืออย่างที่เขาบอกคือ two years ago สอง ปีที่ผ่านมาแล้วสุดท้ายที่ว่าทำ เอ็ม วี นี้ด้วยกันอะวิเห็นปะ เอาเล็บข่วนตัวเอง ก็คือเป็นการที่เหมือนแบบว่าทำ เอ็ม วี โอเคทุกคนขอบคุณมากเลิกกองอย่างเงี้ยเป็นเหมือนชีวิตจริงอะที่เราทำ เอ็ม วี ขึ้นมา ก็อันนี้ก็มีเบื้องหลังเบื้องหลังว่าเลิกกองแล้ว เริ่มต้นที่เขาออกมาว่าถ้าสมมติว่าขออภัยด้วยใจจริงมันก็ให้อภัยแต่ถ้าไม่ขออภัยด้วยใจจริงเสแสร้งมันก็ไม่น่าให้อภัย อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ชอบคนที่มาเสแสร้งใส่เราอะเนาะมีคนนึง TikTok ที่บอกว่าอะไรนะทำทานที่ดีคือการให้อภัยถูกปะกูรู้แต่กูไม่ให้อภัยทำไมอะกูไม่ทำอะกูไม่ทำทานให้มึงกูไม่ให้อภัยเลยค่ะกูพร้อมบวกเสมอนะหน้ากูพร้อมบวกเสมอนะคะอย่างบูมเวลาเคยโกรธแค้นใครง่ายๆก็ไม่สามารถที่จะมานั่งให้อภัยกันนะแต่มันอาจจะต้องปล่อยเวลาผ่านไป หรือคนคนนั้นอาจจะต้องทำดีหรือปรับปรุงตัวมันถึงจะดีขึ้นนะคะไม่ใช่อยู่ดีมาบอกขอโทษแล้วจะให้อภัยมันไม่ใช่ใครๆก็ขอโทษได้ใช่ไหมคำว่าขอโทษใครๆก็พูดได้ง่ายๆนี่ NICECNX มาเมนเรื่องเพลงและเรื่องผู้หญิงไว้ใจผมอันนี้ปังตัวละครของ NICECNX ก็เท่นะมีลายทรงลายสักใช่ปะอันนั้นตัวละครของ NICECNX เนาะขาดนะสิหลงได้ไงเนี่ยเสียงนะต้นเพลงนี่คลางร้องไห้หรือหัวเราะอ๋อที่ต้นเพลงใช่ไหมที่แบบ <laughs> อะไรเงี้ยเสียงแบบคางเจ็บปวดหรือว่าหัวเราะหรือกลัวยังไงกันแน่ใช่ปะไม่มีผมก็หัวโล้นดิบายเฉินอะโซล่าทำ เอ็ม วี สวยอ๋อคนนี้ทำ เอ็ม วี อะไรโซล่าใช่ไหมคะ เอ็ม วี ดีภาพสวยเพลงเพราะทั้งคู่นะคะทั้งใน เอส เอ็น เอ็กซ์ แล้วก็ Music OC อย่างที่เขาบอกนะบูว่าหลายๆคนที่เติบโตมากับ FiveM หรือ WhatCity ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าสภาก่อตั้งมายังไง ประวัติเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็โดนเกรียนคีย์บอร์ดเนาะไม่เป็นกลางสภาเอียง ว่าสภาไม่ไม่ตรงอ่ะไม่ตรงฉินแหละ เสื้อสูทของสภาก็จะเป็นตาช่างอะเนาะพูดถึงความเที่ยงตรง อยากให้ในในโลกของความเป็นจริงสภาไม่เอียงบ้าง อุ้ยเป็นเรื่องนึงได้ไง แต่สภาใน WhatCity ผมเชื่อว่าเขาตรงตรงฉินแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ใครผิดก็ว่าไปตามผิดใครถูกก็ว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่ถูกอะเนาะอย่างที่บุมเคยบอกว่าสภาเมืองเป็นเหมือนแนวโบสถ์หรืออะไรคล้ายๆเกมหรือซิมอะสวยสวยแบบเก่าแก่ดูขลังดีดูมีมนต์ดีนะคะท่อนฮุกนะคะ Let us have a good time เพื่อให้เราพวกเรามีเวลาที่ดีในค่ำคืนที่โหดร้ายในค่ำคืนที่โหดร้ายเนี่ยเราก็อยากมีช่วงเวลาที่ดีๆบ้าง Baby I'm a G O V G O V น่าจะแปลว่าสภาใช่ปะให้ฉันดูแลเธอให้สบาย ฉันต้องการดูแลเธอให้ปลอดภัยจากทุกสิ่ง We have a good time พวกเราต้องการมีเวลาที่ดี เธอเป็นไงบ้างโอเคไหมเพราะฉันคือสภา เพราะฉันคือสภาจะเป็นสะพานให้เธอนั้นก้าวเดินไป เป็นสภาที่เหมือนเหมือนเรือจ้างเหมือนเป็น feel คุณครูไหมเป็นเรือจ้างที่พาให้นักเรียนเดินข้ามฝั่งไปได้ก็เหมือนพวกเราเหมือนเราเราก็จะให้เธอข้ามผ่านพวกเราไปได้อย่างสบายใจมีพวกเราอยู่เธอสบายใจได้เลยประมาณนี้เนาะรู้ไหมว่ามันคือหัวใจที่ WhatCity มันคือหัวใจของฉัน WhatCity มันเติบโตมาด้วยความความรักความสามัคคีความซื่อสัตย์ของพวกเรา ไม่ต้องกลัวค่ำคืนโหดร้าย it's okay baby ไม่ต้องกลัว ฉันจะดูแลเธอเองจากใจสภาหวานนะเป็นความรักที่สภามอบให้กับคนในเมืองงี้นะ เวอร์หนึ่งนะ พร้อมจะไปทุกอันตรายไม่ว่าใครจะว่ายังไง Never ever lie never ever die ปะไม่ใช่ lie ปะ baby จับมือกันเอาไว้ คือ lie เนี้ยแปลว่าโกหก แต่อันนี้ never ever die น่าจะไม่มีไม่มีวันตายไหม น่าจะ die แปลว่า die ไม่ใช่ die จับมือกันไว้นะไม่มีวันตาย ไม่ทิ้งให้เธอเดียวดาย ไม่เอียงหาใครทางใดทางหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ตรงก็คือไม่ไม่เอียงหาใครคนใดคนหนึ่งคือผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ต้องให้ความเป็นธรรม City never die for city ไม่มีทางตาย โปรดเชื่อใจสภาเอาไว้ว่าสภาจะต้องทำให้เมืองเข้มแข็ง start from the bottom start from the bottom คือเริ่มจากที่ไม่มีอะไร เริ่มจากข้างทาง เริ่มจากการรวมแก๊งที่แบบว่า dirty อะไรอย่างเงี้ย เออ เริ่มจากแบบนั้นนะ แล้วกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆ จริงใจมาให้ใจกลับไม่มี fake ปลอม จริงใจมาจริงใจกลับไม่จริงใจก็คือเสแสร้งตอแหลเราก็เสแสร้งกลับนะ What City มึงต้องมองเป็นในสิ่งที่มึงไม่กล้าลอง และจะไม่ให้ใครทำร้ายไม่ให้ใครเอาเปรียบเธอ และจะไม่มีอันตรายเพราะเราคือต้นแบบเดิม อย่างง่ายต้นแบบของสภาก็คือความเที่ยงตรง ไม่คดโกง ต้องซื่อสัตย์ไม่เอียง แล้วก็ P ขอรัดนะคะ เคยลำบากกันมาตั้งนาน เพื่อให้เมืองนี้เดินไป ย้อนกลับไปเมื่อวันเมื่อวาน ความพยายามไม่เปลี่ยนใจ ถ้าย้อนกลับไปก็ยังเหมือนเดิม ความพยายามก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ต้องไม่มีใครเจ็บและทน คนทุกคนเท่าเทียมอะไร เออ ไม่ต้องมีใครมาเจ็บแล้วต้องทนกับความเจ็บปวดนั้น เราจะต้องทำให้ทุกคนเท่าเทียม ความเป็นธรรมกับทุกคน ต่อให้ใครมาเปลี่ยนทาง แต่ความเป็นกลางสภาไม่เปลี่ยนไปผมโคตรชอบประโยคเนี้ย คือแบบเอออยากนั่นแหละอย่างที่บอกอยากให้เขาเอามาปรับใช้ในสภาของชีวิตจริงของพวกเรา <laughs> ต่อให้ใครมาเปลี่ยนทางพวกเราแต่ความเป็นกลางของสภาไม่มีทางเปลี่ยนแน่นอน ต่อไปแล้วก็ท่อนฮุกนะคะ เบอร์สองครับ Hey what's up หวัดดีครับน้องที่นั่นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ที่นั่นตอนนี้หมายถึงถามมีคนเนี้ย Hey wake up ตื่นตื่นที่มึงลอกไปทำมันไม่เจริญรู้ไหมอืมอ๋อหมายถึงคนอื่นเขาเรียกอะไรลอกการบ้านลอกสภาอย่างงี้ปะที่อื่นเมืองอื่นงี้ปะมึงเคยทำอะไรไว้กูก็รู้กูไม่เคยเป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ cool กูไม่อยากเป็นเหมือนใคร ถ้าเป็นเหมือนใครมันก็คือเดิมๆเห็นกันตลอดเวลาใช่ปะแต่กูอยาก cool กูอยาก keep cool ไว้กูต้องไม่เหมือนใครและใครก็ไม่มีใครมาเหมือนกู cause we are G O V What City อ่ะเพราะพวกเราคือสภาเมืองของเมือง What City นั่นเอง โอเค เนื้อร้องประมาณนี้นะคะบูมชอบนะมันละมุนเขาเรียกว่าอะไรทุกคนบอกให้ทุกคนเชื่อใจว่าเราจะเราต้องเป็นกลาง เราจะต้องเท่าเทียม ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคนนี้รวยหรือคนนี้จนจะไม่เท่าเทียมกันไม่ ทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะคะ สภาทำให้เป็นกลางที่สุดเนาะคือเป็นการบอกเล่าแบบให้สบายใจได้ว่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นเรื่องราวที่คดโกงหรือเอียงเนี่ยจะไม่มีทางเกิดขึ้นในสภาเมือง What City แน่นอนให้เชื่อใจ บอกเล่าไม่ได้แบบว่ากระแทกกระทันแต่บอกเล่าผ่านความนุ่มนิ่มนะคะ ทั้งเสียงของทั้งคู่นะทุกคนนะ โอเคบุมไม่ได้รู้ประวัติเรื่องของของเพลงนี้มากยังไงใครรู้ก็มาอธิบายให้บุมฟังได้นะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย